เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินครับ
ค่ะในช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะคะวันนี้ค่ะไปติดตามเรื่องราวของการเห็นชอบเสนอให้ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ค่ะพูดคุยกับคุณทิพวรรณ เศรษฐพันธ์ผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศกองการต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินหีบสมบัตินะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบเป็น SMS นะครับที่หมายเลข 4221075 หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองและนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะมาฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยการส่งคำตอบเข้ามานะคะข้อมูลในวันนี้คือธนาคารออมสินค่ะจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเพียงใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าของธนาคารออมสินครบทุก 1,000 บาทค่ะรับสิทธิ์ในการชิงรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยรวม 2,000 รางวัลค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยเพียงใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินครบทุก 1,000 บาทรับ 1 สิทธิ์ในการชิงรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยรวม 2,000 รางวัลค่ะฟังเป็นข้อมูลกันแล้วนะคะท่านผู้ฟังและในช่วงนี้ค่ะเรามาฟังคำถามกันเลยนะคะวันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยลุ้นรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยรวมกี่รางวัลค่ะทราบแล้วส่งคำตอบกันเข้ามานะคะทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ผ่านเพจเล่าสู่กันฟังค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ
และข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะเริ่มที่ธนาคารออมสินค่ะธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัล1ปีงวดที่3ค่ะเปิดรับฝากผ่านโมบายแบงกิ้งหมายโมดเท่านั้นอายุสลาก1ปีค่ะหน่วยละ20บาทรวมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่16ของเดือนเงินรางวัลสูงสุด3ล้านบาทรวม12ครั้งโดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลนั้นได้รับการยกเว้นภาษีค่ะนอกจากนี้นะคะธนาคารออมสินยังได้จัดกิจกรรมพิเศษสลากดิจิทัล1ปีมีเฮสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่17เมษายนถึง15ธันวาคม 2563 ค่ะลุ้น 20 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 3 ล้านบาท โดยมีการกำหนดออกรางวัลชิงโชคครั้งแรกวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.นะครับขอความร่วมมือผู้ใช้ทางพิเศษไม่ทิ้งขยะบนทางพิเศษและระมัดระวังไม่ให้สิ่งของที่บรรทุกตกหล่นบนทางพิเศษนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อผู้ใช้ทางพิเศษ โดยในปัจจุบันพบว่ามีการทิ้งขยะจำนวนมากบนทางพิเศษซึ่งขยะเหล่านี้จะไปอุดตันท่อระบายน้ำนะครับประกอบกับตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนมีฝนตกบ่อยครั้งจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนผิวทางพิเศษเป็นอันตรายต่อการขับขี่ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นหากพบเห็นสิ่งของตกหล่นบนทางพิเศษนะครับกรุณาแจ้งศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Exact Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1543 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ค่ะในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีสุวินทวงศ์ค่ะได้ติดตามเฝ้าระวังพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าตลอดแนวถนนรามคำแหงโดยในช่วงฤดูฝนค่ะทางรฟม.นะคะได้กำชับที่ปรึกษาโครงการให้กำกับดูแลผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาทุกสัญญาดำเนินการลอกท่อระบายน้ำและลำรางตลอดแนวเส้นทางของโครงการเพื่อป้องกันเศษวัสดุอุดตันในแนวก่อสร้างทางรถไฟฟ้า อีกทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้ดีมากยิ่งขึ้นและช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังบนถนนรามคำแหงค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของการให้ความเห็นชอบเสนอดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณทิพวรรณ เศรษฐพันธ์ผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศ กองการต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับทิพวรรณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กับแนวคิดเรื่องการนำเสนอนี่คืออะไรฮะคุณทิพวรรณฮะ
ในส่วนของแนวคิดเรื่องของพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไอตัวพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยมันเป็นพื้นที่สาธิตในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรมนุษย์
ครับ
คือสาธิตว่าทำอย่างไรให้การจัดการเนี่ย มนุษย์อยู่กับธรรมชาติได้อย่างสอดคล้องกลมกลืนนะคะ
ครับ
ธรรมชาติสมบูรณ์อยู่ได้ แล้วก็มนุษย์เนี่ยได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เรียกง่ายๆว่าอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ยั่งยืนเนี่ย
อืม
แนวคิดของเขานะคะ
ครับ แล้วทำไมต้องเป็นที่นี่ครับคุณทิพวรรณฮะ
ทำไมต้องเป็นที่นี่ใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่า ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นสมาชิกของโปรแกรมมนุษย์และชีวมณฑลของยูเนสโกมาประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ล่าสุดที่เราเสนอขึ้นเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยก็ประมาณปี 2540 ก็คือ 20 กว่าปีมาละ เราไม่ได้เสนอพื้นที่เลยจนกระทั่ง
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางคณะกรรมการมนุษย์และชีวมณฑลของประเทศไทยเนี่ยก็เล็งเห็นว่าการนำแนวคิดของพื้นที่สงวนชีวมณฑลมาใช้เนี่ยมันจะเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการ
ครับ
sustainable development นะคะเรื่องของการ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สอดคล้องกับหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของประเทศไทยเราเนี่ยสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยากจะผลักดันแนวคิดนี้ให้มันกว้างขวางมากขึ้น
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็เลยได้เสนอให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะประกาศ
ครับ
เราก็ได้มีการคัดเลือกพื้นที่ หลายๆแห่งมากมายนะคะ จนกระทั่งเรามาได้พื้นที่ดอยเชียงดาวซึ่งเขามีศักยภาพ ครบถ้วนแล้วก็
ครับ
สูงมากนะคะ ทั้งในแง่ของ ด้านธรรมชาติแล้วก็ในแง่ของการจัดการพื้นที่ค่ะ
อ่าฮะ
เชียงดาวก็เลยได้ถูกเสนอขึ้นมาเป็นพื้นที่แห่งแรกที่เราจะทำการเสนอเป็น Biosphere Reserve หลังจากที่ไม่ได้เสนอมาเป็นระยะเวลาที่นานมากแล้ว
อ๋อครับจริงๆมันจะต้องมีตัวชี้วัดมีอะไรพวกนี้ไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีหลักเกณฑ์อยู่ประมาณสัก5หลักเกณฑ์นะคะที่เราพิจารณากันนะคะหลักเกณฑ์แรกเนี่ยเราก็มองในเรื่องของ
อ่า ครับ
ความเหมาะสมทางด้านกายภาพซึ่งจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็มีขนาดใหญ่เพียงพอที่มันจะรักษา
อ๋อ
สมดุลของระบบนิเวศได้นะคะ
ครับ
ซึ่งตัวเชียงดาวเองเนี่ยก็ในพื้นที่ ของเขาเนี่ยเดิมก็จะเป็นพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอยู่แล้วนะคะซึ่งมันเป็นการรักษาระบบนิเวศที่ครบวงจรของเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
หลักเกณฑ์ที่2ก็เป็นในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพตัวนี้เนี่ยนะคะพื้นที่ดอยเชียงดาวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ
ครับ
มีความหลากหลายของพันธุ์พืชเนี่ยมากกว่า 2,000 ชนิดนะคะ
โอ้
สัตว์มากกว่า 600 ชนิดเยอะมากนะคะในขณะเดียวกันก็มีสัตว์ที่เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่หายากมากๆนะคะ
ครับ อ่า
จำนวนมากด้วยนะคะเนื่องจากว่าระบบนิเวศตรงนี้ มันเป็นระบบนิเวศที่เชื่อมต่อมากับแนวเทือกเขาหิมาลัยใน
ครับ
ที่ราบสูงตัวที่ราบสูงชิงไห่ในประเทศจีนในประเทศที่ ทิเบตเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็จะพบค่อนข้างจะเป็นเฉพาะถิ่นเยอะนะคะ
ครับ
ที่จำนวน 2,000 กับ 600 ที่ 600 ชนิดเนี่ยที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นแค่ที่เราได้การทำการศึกษาแล้วนะ
อ่าฮะ
แต่ยังมีอีก เยอะมากที่เรายังไม่ได้ทำการศึกษานะคะต้อง
อ๋อ
identify ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทรัพยากรของเขาก็มีคุณภาพที่สูงมากจริงๆนะ
อ๋อครับ
ในส่วนความเหมาะสมด้านที่3ก็คือในการ ประกาศเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลเราต้องคำนึงถึงมิติด้านสังคมมนุษย์ด้วยนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความ หลากหลายของวัฒนธรรมแล้วก็มีความเป็นอยู่มีความเชื่อความศรัทธาที่ชุมชนเขาอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขเนี่ยนะคะมีทั้งไทยล้านนา มีทั้งม้งมีทั้งมูเซอร์นะคะมีทั้งปกากยอนะคะซึ่งก็อยู่ร่วมกันได้แล้วก็มีความเชื่อในเรื่องของเจ้าหลวง
อืม
คำแดงซึ่งเป็นตำนานในพื้นที่ตรงนั้นนะคะมันเป็น สิ่งที่เราควรที่จะได้มีการอนุรักษ์ แล้วก็สืบทอดนะคะ
ครับ
ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความท้าทายในการที่จะมีส่วนร่วมของชุมชน ในการที่จะ จัดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะนำเรียนว่า มีองค์กร เอกชนมีภาคประชาสังคมมีองค์กรท้องถิ่นต่างๆเนี่ยที่เราได้เข้าไปพูดคุยด้วยเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วเขาก็มีศักยภาพในการที่จะทำงานสิ่งต่างๆเหล่านี้ สูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าความท้าทายตัวนี้เนี่ยเชียงดาวเนี่ย
อ๋อ
มีศักยภาพสูงจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะและส่วนที่สำคัญส่วนสุดท้ายก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นแหล่งที่จะสร้างองค์ความรู้
แหม อืม
รวมถึงถ่ายทอดองค์ความรู้ให้มันเป็นแหล่งสาธิต เป็นตัวที่จะโชว์ผลงานต่างๆไปสู่เวทีระดับโลกหรือเวทีระดับภูมิภาคได้ค่ะ
ครับ ครับมันใกล้เคียงกับดอยอินทนนท์ไหมฮะ
ใกล้เคียงกับดอยอินทนนท์ไหมคะมันอยู่คนละด้านนะคะที่อันนี้อยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะคะทาง
อำเภอเชียงดาวอ่าฮะ
นี้ก็อยู่ของจอมทองค่ะ
อ๋อคนละส่วนกันดิงั้นแล้วก็
ค่ะคนละส่วน
อ๋อครับแต่ว่าลักษณะของเขานี่คือจะมาจากหิมาลัยคล้ายๆกันใช้คำนี้
ใช่ใช่
อืมเพราะมันจะพาดยาวผ่านพม่าผ่านอะไรแต่มีอะไรมาจนกระทั่งถึงประเทศไทยเลยนะฮะฟังดูแล้วเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
ครับโอ้อย่างนี้แสดงว่ามันก็ยังมีอย่างดอยอินทนนท์เนี่ยเขายังมีกุหลาบพันปีอะไรพวกนี้ที่เชียงดาวน่าจะมีไหมฮะมีใช่ไหมฮะอืม
ที่นี่ก็มี ค่ะที่นี่มีเยอะที่นี่มีพันไม้อย่างพวกสีเชียงดาว
ครับ
ดอกไม้ดอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
ครับครับ
พวกชมพูเชียงดาวมีบ้างม่วงเชียงดาวอะไรพวกนี้ค่ะที่เป็นลักษณะเฉพาะของเขาอ่ะ
ครับ อ๋อที่อื่นไม่มี
ค่ะค่ะเป็น
เพราะมันข้ามพันธุ์ไม่ได้เขามันสูง
ใช่ใช่มันเป็นอยู่ตามยอดเขาอะค่ะเพราะว่ามันเป็นสังคมพืชเขาเรียกสังคมกึ่งอัลไพน์
ฮ่าฮ่าฮ่า อืมครับอันนี้แหละคือเขาเรียกว่าชีวมณฑลใช่ไหมฮะเป็นความสงวนที่มีเฉพาะที่เดียวอืม
อ่าใช่ค่ะ
ครับแสดงว่ายังมีที่อื่นอีกแต่ว่าเรายังไม่เสนอเอาที่นี่ก่อน
เอาที่นี่ก่อนค่ะเพราะจริงๆแล้วเรายังมีพื้นที่อื่นๆที่เรารอคิวอยู่นะคะอย่าง ของตะลุเตาเนี่ยก็เราก็กำลังจะเตรียมการเพื่อที่จะทำในลำดับถัดๆไปค่ะ
ครับ ครับแสดงว่าแต่ละที่เราก็ต้องไปดูตัวชี้วัดว่ามันมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนแต่ละด้านแต่ละด้านไป
ถูกต้องค่ะ
ฮะอ้าวอย่างกรณีเชียงดาวเนี่ยเอาละเรารู้แล้ว5ด้านที่ปรากฏชัดเจนเนี่ย เสน่ห์ของเขานอกเหนือจากความเป็นพื้นที่ที่ดึกดำบรรพ์แล้วเนี่ยนะครับไอ้คำว่าสงวนชีวมณฑลเนี่ยมันจะสร้างเสน่ห์ให้กับเชียงดาวมากขึ้นขนาดไหนฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเชียงดาวจะบอกว่าเป็น วัฒนธรรมหรือว่าเมืองเชียงดาวเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆนะคะแล้วก็
ครับ
วิถีชีวิตของชุมชนเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็น slow life นะคะแล้ว
ฮะเรื่อย
ค่ะการท่องเที่ยวก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงวัฒนธรรมแล้วก็เป็นลักษณะของอย่างเช่นเรื่องของการดูดาวนะคะเชียง
ๆครับ อ๋อ
ที่มาก็คือว่า
เชียงดาวฮะ
เป็นความสูงเคียงดาวใช่แล้วก็ฟ้าเขาก็จะใสมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยยังคือความเป็นธรรมชาติอยู่จริงๆ
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอา concept ของการจัดการทางด้านชีวมณฑลเข้ามาเนี่ย ก็คือพยายามจะทำอย่างไรให้ เชียงดาวเนี่ยมีทิศทางการพัฒนาที่มันสอดคล้องกลมกลืนจริงๆนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการดูดาวเนี่ยนะคะ
ครับ อ่า
ทำอย่างไรให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังคงสภาพความเป็นแหล่งดูดาวที่ดีที่สุดของประเทศไทย
โอ
คือ้ไม่มีแสงฟุ้งกระจายขึ้นไปบนฟ้า
นี่ไง <laughs> คำถามคือตรงนี้แหละมันก็ต้องมืดสนิท
นะคะ แต่ ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของเมืองคองเนี่ยมันจะเข้าไปลึกมากแล้วก็การใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราไม่ได้ปิดกั้นการพัฒนาแต่เราจะต้องมามองร่วมกันกับชุมชนท้องถิ่นว่า
ครับ อ่าฮะ
เราจะพัฒนามันยังไงนะคะ
อืมอืมอืม
เราจะใช้เทคโนโลยีตัวไหนในการบังแสงไม่ให้มันแสงมันฟุ้งกระจาย
แม่นฟูกระจายครับ
เรามีแสงใช่เรามีแสงได้แต่แสงจะต้องมีกระบังไหมนะคะการออกแบบอะไรอย่างนี้ค่ะเราจะต้องมาพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนา
อ่าฮะ ครับ
นะคะ ทางอบตเองเขาก็มองนะคะก็มองว่าเป้าหมายของการพัฒนาการท่องเที่ยวในกลุ่มพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวเหมือนอย่างการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนะคะเป็นกลุ่ม
คืออะไรฮะ
หมู่บ้านนะคะหมู่บ้านเล็กอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะคงลักษณะเอกลักษณ์ของเขาเอาไว้นะคะแล้วการท่องเที่ยว
อ๋อ ครับครับ
ลักษณะของการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศจริงๆนะคะผู้คนที่เข้าไปก็จะต้องเข้าไปลักษณะแบบ
อ่าฮะ ตั้งใจไปอะนะ
ไม่ต้อง ใช่ใช่จะเป็นนะคือไปแล้วไปอีกได้
อืม ครับ
นะเป็นลักษณะอย่างนั้นค่ะ
กลับมาดูจากแผนที่แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะจะฉีกออกมาค่ะจะเป็นของ
คือ ใช่ใช่เพราะหมายถึงว่าเส้นทางท่องเที่ยวอย่างดอยอ่างขางเขาจะขึ้นไปแล้วก็เป็นวงกลมลงมาแล้วก็
ค่ะ
ปางช้างอะไรแถวเชียงใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้ต้องตั้งใจไปนะเชียงดาวดูนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับถ้า
จริงๆเนี่ยเราก็คุยกับทางอำเภอเชียงดาวนะคะว่าเราจะทำยังไงให้คุมคุณภาพของการพัฒนาการท่องเที่ยวของเขาให้มันมีคุณภาพจริงๆให้เป็นแห่งเดียวของประเทศไทยที่เราจะรักษามันไว้อย่างดีเลยจริงๆค่ะคือทางอำเภอเชียงดาวเนี่ยยินดีเลยค่ะเราก็คุยกันมาเป็นระยะเวลาที่นานมากนะคะว่า
ครับ อ่าฮะเขาว่าไงฮะ
เราจะหลังจากถ้าประกาศเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดตั้งของ คณะทำงานประสานงานร่วมนะคะ
ครับ
ระหว่างของทางอำเภอเชียงดาวทางอบต.ทางกลุ่ม องค์กรอิสระที่เขาตอนนี้เขามีกลุ่มเยอะแยะมากมายในพื้นที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ทำพวกเกษตรอินทรีย์ทำอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งมันเป็นต้นทุนทางสังคมที่สูงมากในพื้นที่เชียงดาวค่ะ
อืม ครับ ครับมันก็ต้องสร้างความเข้าใจกันสำคัญที่สุดนี่คือชาวบ้านต้องในพื้นที่ต้องเข้าใจแนวคิดตรงนี้ด้วยแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยใช่ไหมฮะไปด้วยกันได้
ถูกต้องถูกต้องเลย
ยากไหมฮะ
ยากค่ะก็ยากค่ะแต่ว่าถามว่าต้นทุนที่มีอยู่ตอนนี้มันมีโอกาสความเป็นไปได้สูงมากไหมสูงมากค่ะที่เชียงดาว
อืม ครับ
ต้องเรียนว่าสูงมากจริงๆเพราะว่าหลายหน่วยงานที่เราเข้าไปพูดคุยด้วยเนี่ยเขายินดีนะคะแล้วองค์กรภาค เอกชนหรือว่าองค์กรอิสระหรือแม้กระทั่งกลุ่มเด็กๆเยาวชนที่เขากลับไปเริ่มธุรกิจ ในชุมชน
พื้นที่เขา
เขาก็เห็นด้วยใช่ค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น เราก็เลยมองว่าโอกาสและก็ศักยภาพของที่เนี่ยมันจะสูงมาก
ครับคือเราไม่อยากเห็น เป็น one day trip เข้าไปเที่ยวแล้วก็กลับถ่ายรูปแล้วเสร็จแล้วกลับอะไรอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ตอนที่ยังไม่ประกาศเนี่ยนะคะ
ครับ
ทางอบต.เองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างเช่นเรื่องของการดูนก
อ่าฮะ
นะคะดูดาวนะคะการเข้าไป ซึมซับ วิถีชีวิตเรียบง่าย
อ๋อ
เรื่อยๆของที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปแล้วไปอีกค่ะจะไม่
อ๋อ
เที่ยวแบบฉาบฉวย
เป็น backpack อะไรพวกนี้ไหมฮะ
จะ
ส่วนหนึ่งไหม
ถ้าส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น backpack ที่ชอบธรรมชาติ
คือไปนอนเต็นท์แล้วก็นอนดูดาวอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่
อืมครับอย่างนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปก็คงจะประทับใจ ในโอกาสนี้ซึ่งต่อไปข้างหน้าเนี่ยขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยไทม์ไลน์ของมันจะเป็นยังไงต่อฮะ
คือหลังจากที่ทางครม.ได้เห็นชอบแล้วเนี่ยนะคะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองก็จะนำเสนอเรื่องนี้ส่งไปให้ทางกระทรวงศึกษาธิการเพื่อที่จะส่งเรื่องเข้าไปที่ฝ่ายเลขานุการของโครงการ
ครับ
มนุษย์และชีวมณฑลของยูเนสโกนะคะ
ครับ
ซึ่งระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยก็ใช้เวลาโดยปกติแล้วเนี่ยจะสักประมาณ8เดือนนะคะเพราะว่าไทม์ไลน์เนี่ยจริงๆเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องส่งให้ทันภายในเดือนกันยา
อืม
นะคะแล้วจากช่วงกันยาจนกระทั่งถึงช่วงพฤษภาเนี่ยระยะเวลาประมาณ 6-8 เดือนเนี่ย ทางทีมคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบข้อมูลต่างๆที่เรานำเสนอเข้าไปแล้วก็จะมีการถามมายังประเทศนะคะอย่างประเทศไทยที่เสนอเข้าไปเนี่ยว่าข้อมูลที่เราเสนอไปเนี่ยต้องมีการปรับมีการแก้มีการเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะคะซึ่งเวลา8เดือนก็จะเป็นช่วงของการที่เราตอบโต้กลับกันไปมาระหว่างฝ่ายเลขากับทางประเทศที่นำเสนอนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็การประกาศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จะถูกนำเสนอเข้าไปสู่สภา ประสานงานพื้นที่สงวนชีวมณฑล ระหว่างประเทศเนี่ยนานาชาติเนี่ยนะคะประมาณสักเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมซึ่งจะเป็นการประชุมสภาประจำปีนะคะ
ครับ
จะผ่านไม่ผ่านก็จะไป
รอลุ้นกันตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณทิพวรรณขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทิพวรรณ เศรษฐพรรค์นะครับผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศ กองการต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับดูจากแผนที่คุณจตุพันธ์
ค่ะ
น่าไปเที่ยวมากนะฮะทางขึ้นไปนู่นเลยไปทะลุออกชายแดนนู่นเลยไปพม่าทะลุไปหิมาลัยนู่น
อืม ค่ะ
ไปได้จริงนะถ้าไปเล่นไป
เออ
นะครับ
แต่กว่าจะได้มาเนี่ยนะคะต้องใช้เวลาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
เหนื่อย ใช่ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ครับเราไปเฉลยคำถามกัน
ค่ะสำหรับคำถามที่ถามไว้นะคะคือธนาคารออมสินค่ะได้จัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยลุ้นรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยรวมกี่รางวัลคำตอบคือจำนวน 2,000 รางวัลค่ะ
ครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ